เช็ดปากหน่อย โอ้ยหมานี่ไหม เช็ดปากหน่อย ดูอะไรติดปากเลยดูสิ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  เอออะไรติดปากวะ แอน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  วิ่งกลับมา แอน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  แอนแอนแอน แอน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  ยังไง อ้าวบ๊ายบายสิ
บาย
โอ้ บ๊ายบายบ๊ายบาย
มาเอามา
รั้วกำแพงเดี๋ยวเดี๋ยวปูดทางนี้ เอาเดี๋ยว
อัน
อ้าวโยกเองครับไม่ต้องห่วงครับ
มาใกล้ มาใกล้ลงหน้าลงยิง หน้าลง
โอ้กำกับเอง
มา ใกล้
เอาโยกเองนะครับฟังโยกเองครับ ฟังโยกเองครับ
มาใกล้
ไปใกล้เลยนักหมาแน่แน่ตีนไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มาหน้าลงอ่ะ หน้าลง
เฮ้ย โยกเองครับ เออยกแรง โอ้แรงแรง แรงแรง นี่ นี่แรงแรง แรงแรง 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 โยกเองครับ กูไม่ต้องโยกครับเขาฟังโยกเองครับ เอาบ๊ายบาย
อย่าลูก
บ๊ายบายยัง
อย่าลูก
ก็ถ่ายอยู่นี่ไง บ๊ายบายเร็ว เออยุงกัดยุงกัด บ๊ายบายเร็ว ยังนี่ เอายกแรงแรงแรงชุดแรงเกิด เออ เออ เออพอแล้วบ๊ายบาย
บาย
เด็กดื้อครับเด็กดื้อครับ
ไม่
มานี่มานี่เด็กดื้อเร็ว เอาแล้วครับจับปลาแล้วครับ เด็กดื้อจับปลาแล้วครับ เอาแล้วครับ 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 จับปลาแล้วครับได้ไหมครับ ไหนครับดูสิครับ ได้ไหมครับ อย่าให้มันเปื้อนกางเกงนะเสื้อผ้านะไหน อุ้ยเอาเด็กดื้อเอา
แล้วหอยแล้ว
ได้หอย เอา ดูชีวิตหาปลาเอาทุกคนหาปลาเอาเอาเอา เอา เอานี่ <laughs> นี่ปลาหลุดมือ ไหนปลาหลุดมือทำไง
ทำอะไร
ไหนปลาหลุดมือโอ้หลุดมือ ปลาหลุดมือ
หัวทั้งตัวแล้ว
ได้หอยหนึ่งตัวแล้วโอ้
หัวทัดตัวแล้วอ่ะ
ได้หอยห้าตัวแล้วเอา โอ้ได้หอยห้าตัวแล้วครับ จับอีกครับ โอ้วิชาจับปลามาจากไหนครับ <laughs> เอาวิชาจับปลามาจากไหนครับอู้ แล้วปลาอะไร
หัวทัดตัวใหญ่
ได้หอยห้าตัวใหญ่อู้ อู้ ปลาหลุดมืออีกปลาหลุดมืออีกโอ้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 ปลาหลุดมืออีกแล้ว
โอ้ย5 กิโลดิ
ระวังหัวโดนนะครับ ระวังหัวโดนนะครับปลา หาแต่ปลาระวังหัวโดนนะครับ อุ้ยอุ้ยปลาหลุดมือ โอ้ โอ้
4 9
ไหนได้กี่ตัว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
มารายงานที่ ได้ชิปเอา bye bye ก่อน bye bye
บาย
เอาแล้วครับ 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 จับปลาแล้วครับได้ไหมครับ อย่าให้มันเปื้อนกางเกงนะเสื้อผ้านะไหน อุ้ยเอา
แล้วหอยแล้ว
เด็กดื้อเอา ได้หอย เอา ดูชีวิตหาปลาเอาทุกคนหาปลาเอาเอาเอา เอา เอานี่ <laughs> นี่ปลาหลุดมือ ไหนปลาหลุดมือทำไง
ทำอะไร
ไหนปลาหลุดมือโอ้หลุดมือ ปลาหลุดมือ
หัวทั้งตัวแล้ว
ได้หอยหนึ่งตัวแล้ว เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ จับปลาแล้วครับได้ไหมครับ ไหนครับดูสิครับ ได้ไหมครับ อย่าให้มันเปื้อนกางเกงนะเสื้อผ้านะไหน อุ้ยเอา
แล้วหอยแล้ว
เด็กดื้อเอา ได้หอย เอา ดูชีวิตหาปลาเอาทุกคนหาปลาเอาเอาเอา เอา เอานี่ <laughs> นี่ปลาหลุดมือ ไหนปลาหลุดมือทำไง
ทำอะไร
ไหนปลาหลุดมือโอ้หลุดมือ ปลาหลุดมือ
หัวทั้งตัวแล้ว
ได้หอยหนึ่งตัวแล้วโอ้
หัวทัดตัวแล้วอ่ะ
ได้หอยห้าตัวแล้วเอา ได้หอยห้าตัวแล้วครับ จับอีกครับ โอ้วิชาจับปลามาจากไหนครับ <laughs> เอาวิชาจับปลามาจากไหนครับอู้ แล้วปลาอะไร
หัวทัดตัวใหญ่
ได้หอยห้าตัวใหญ่อู้ อู้ ปลาหลุดมืออีกปลาหลุดมืออีกโอ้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  ปลาหลุดมืออีกแล้ว
โอ้ย5 กิโลเอง
ระวังหัวโดนนะครับ ระวังหัวโดนนะครับปลา หาแต่ปลาระวังหัวโดนนะครับ อุ้ยอุ้ยปลาหลุดมือ โอ้ โอ้
4 9
ไหนไหนได้กี่ตัว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
มารายงานที่ ได้ชิปเอา bye bye ก่อน bye bye
บ๊ายบาย
มาแล้วครับ มาแล้วครับวันนี้ เด็กดื้อหาปลาแล้วครับ ไหนไหนปลาแล้วกี่ตัวหลุดมือยังปลาหลุดมือยังไหนดูสิดูสิ
หยุดแล้ว
หลุดมือปลาหลุดมือเราหัวชน เอาหัวชนนะครับ ได้หอยหรือได้ปลา ได้หอยหรือได้ปลา อู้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 อีกแล้วครับ อีกแล้วครับ ได้ปลาหรือได้อะไรครับได้หอย อู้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  ทำไมปลาเยอะเลยวะ ปลาเยอะจังเลย อู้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  โอ้ โอ้ปลาหลุดมือ โอ้ปลาหลุดมือ อู้ อาบน้ำไป อาบน้ำ ไปเร็ว มาไปอาบน้ำนั่นเห็นไหม หอยคันกินแล้วโอ้อู้รู้จักหอยคันไหม <laughs> โอ้โอ้ โอ้ รู้จักหอยคันไหมเนี่ยโอ้ โอ้ โอ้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 มีการย่ำมีครับ ย่ำเอาอะไรครับย่ำปลาไหลนี่ครับโอ้หัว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  ได้อะไรครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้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  มีการย่ำแล้วครับย่ำแล้วครับย่ำปลาแล้วครับเอาแล้วครับ
โอ้ยขา
ติดขา โอ้ไปอาบน้ำเถอะไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวทำไม
มาก่อน
หาปลาก่อน โอ้ปลาหมดแล้วปลาหมดบ่อแล้ว เฮ้ยปลาหมดบ่อแล้วครับ
ดูอย่าพอ
ไหนไหนเอามาดูสิเอาปลามาดูสิ ไหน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 
ตัวอะไร
ไหนไหนไหน โอ้ปลาอะไรวะ
ปลาตัวเล็กอ่ะ
วันนี้สงสัยจะได้ ต้มยำปลาข้าวฟ่างหานี่แหละวันนี้โอ้ โอ้ ต้มยำ สูตร เมนูย่ายำข้าวฟ่างแน่เลยวันนี้ใช่ไหม
หัวหักเยอะเลย
เมนูย่ายำข้าวฟ่างครับวันนี้ครับ คอยติดตามเลยครับ อู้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 ปลาหลุดมือปลาหลุด โอ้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  โอ้ bye bye ก่อนเร็ว
เดี๋ยว
bye bye ก่อน เดี๋ยวทำไม bye bye ก่อนเร็ว โอ้โอ้
ได้ปลา
โอ้ได้ปลาเอา bye bye ก่อน bye bye ก่อน
บาย
bye bye ครับ
บา
รอติดตาม
ย
เมนูย่ายำข้าวฟ่างนะครับมือลองหัวชน ลองหัวชนนะครับ ได้หอยหรือได้ปลา ได้หอยหรือได้ปลา อู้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 อีกแล้วครับ อีกแล้วครับ ได้ปลาหรือได้อะไรครับ ฮะ ได้ปลาหรือได้อะไรครับ ได้หอย อู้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  ทำไมปลาเยอะเหรอวะ ปลาเยอะจังเลย อู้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  โอ้ โอ้ปลาหลุดมือ โอ้ปลาหลุดมือ หอยคันกินแล้วโอ้อู้รู้จักหอยคันไหม โอ้โอ้ โอ้ รู้จักหอยคันไหมเนี่ยโอ้ โอ้ โอ้อู้อู้อู้มีการย่ำมีครับ ย่ำเอาอะไรครับย่ำปลาไหลนี่ครับโอ้หัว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  หัวได้อะไรครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อู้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  มีการย่ำแล้วครับย่ำแล้วครับย่ำปลาแล้วครับเอาแล้วครับ
ขา
ติดขา โอ้ไปอาบน้ำเถอะไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวทำไม
มาก่อน
หาปลาก่อน โอ้ปลาหมดแล้วปลาหมดบ่อแล้ว เฮ้ยปลาหมดบ่อแล้วครับ
ดูจากพ่อ
ไหนไหนเอามาดูสิเอาปลามาดูสิ ไหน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 
ตัวอะไร
ไหนไหนไหน โอ้ปลาอะไรวะ
ปลาตัวเล็กอ่ะ
วันนี้สงสัยจะได้ ต้มยำปลาข้าวฟ่างหานี่แหละวันนี้โอ้ ต้มยำ สูตร เมนูย่ายำข้าวฟ่างแน่เลยวันนี้ใช่ไหม
หัวหักเยอะเลย
เมนูย่ายำข้าวฟ่างครับวันนี้ครับ คอยติดตามเลยครับ อู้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 ปลาหลุดมือปลาหลุดมือ ปลาหลุดมือปลาหลุดมือ
สวัสดีค่ะ
ปลาหลุดมือปลาหลุดมือ โอ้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  โอ้ bye bye ก่อนเร็ว
เดี๋ยว
bye bye ก่อน เดี๋ยวทำไม bye bye ก่อนเร็ว โอ้โอ้
ได้ปลา
โอ้ได้ปลาเอา bye bye ก่อน bye bye ก่อน
บาย
bye bye ครับ
บาย
รอติดตามเมนูย่ายำข้าวฟ่างนะครับ เอาละครับวันนี้ เด็กดื้อหาปลาแล้วครับ ไหนไหนปลาละกี่ตัวหลุดมือยังปลาหลุดมือยังไหนดูสิดูสิ
ติดมือแล้ว
หลุดมือปลาหลุดมือเราหัวชน เอาหัวอีกแล้วครับ อีกแล้วครับ ได้ปลาหรือได้อะไรครับ ฮะ ได้ปลาหรือได้อะไรครับ ได้หอย อู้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 ทำไมปลาเยอะเหรอวะ ปลาเยอะจังเลย อู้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  โอ้ โอ้ปลาหลุดมือ โอ้ปลาหลุดมือ รู้จักหอยคันไหมเนี่ยโอ้ โอ้ โอ้อู้อู้อู้มีการย่ำมีครับ ย่ำเอาอะไรครับย่ำปลาไหลนี่ครับโอ้หัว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 อู้อู้ อู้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  มีการย่ำแล้วครับย่ำแล้วครับย่ำปลาแล้วครับเอาแล้วครับ ติดขา โอ้ไปอาบน้ำเถอะไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวทำไม
มาก่อน
หาปลาก่อน โอ้ปลาหมดแล้วปลาหมดบ่อแล้ว เฮ้ยปลาหมดบ่อแล้วครับ
เอาขาเลย
เอาขาเลย เอา bye bye ก่อนทีเดียว bye bye ก่อน
จะไม่ขึ้นเลย
เอา bye bye ก่อน
มามา
<laughs> bye bye ครับ
มามา